นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับไข่ยังก่อนไข่ลูกเขย
ครับ
นี่บ่หั่นลืมโรยยังก่อน ลืมโรยหอมเจียว พอไป คนเดียวก็อยากกินจะเก็บไว้แล้ว
ครับ
พอ
เวลาแข่ง
นี่ครับกินให้เบิ่งก่อนจ้ากินก่อนบ่
ครับ
ชิ้นไหนเนาะชิ้นนี้ครับนี่มาเบิ่งนี่
เนื้อข้างๆเลย
นะเอาชิ้นนี้ดีกว่านะ <laughs> ใครเล็งไว้กินเนี่ย
ใช่ครับจ่าโอมแกจองครับ
นี่ครับ จ่าโอมจองไว้เหรอ เนี่ย กินให้เจ้าโอมเบิ้งครับนี่เจ้าโอมบ่อยู่มานี่ เอา แซ่บดีแซ่บดี นี่ครับความเยี่ยมของผมเป็นอย่างผมก็ใส่ ไข่เป็ดครับนี่มันได้ความเยี่ยม ให้พ้นดิวทอดแบบ ทอดยางมะตูม แต่พอ
ต้มต้มครับต้มครับ
ต้มแบบยางมะตูมแต่ว่ายานบ่อิ่มไปซื้อไข่ไก่มาเพิ่ม อันนี้พลโย่งต้ม แต่คือกันแหละครับแต่ว่ามันคนละสูตรนี่ ยังไงพลเส
อร่อยครับ
ได้การปะ
อืมครับ
เป็นเมนูง่ายๆเลยครับแต่ว่ากับ แซ่บคือกันเด้แซ่บเอาเรื่องเงินเด้เนี่ย กินจังซี่ พริกใส่พริกกันนะ อิสรีกินเป็นอยู่บ่บ้านอยู่กรุงเทพ
ครับ
บ่ต้องห่วงมือกล้องนะครับเนี่ย ตักไว้ให้แล้ว มาภาษา
ครับ
ขยับมา เดี๋ยวกันเด้อ เป็นไงโยง
อร่อยครับ อร่อยครับ
ไข่ลูกเขยกาฬสินธุ์
ครับ
<laughs> ได้กลับบ้านมาไหนในชุดนี้ ยังไม่รู้ครับจ่า
ต้องรอดูครับ
อยู่ด้วยกันนานๆจะรีบกลับไปไหน นี่ครับ
ครับ
นี่
ขอหอมเจียว
ขอยังก่อน
หอมเจียว
หอมแก้ม
หอมเจียวครับ
หอมเจียวใส่อีกป่ะอ๋อจะโรยนั่น
ครับ
นี่ นี่ครับ
ครับ
นักหอมเจียวผมบอกเสียถึงไหมเสีย
เดี๋ยวครับ
นี่ครับนี่ เสียบๆครับนี่ อาจะเป้ กับข้าว
ใครกินไข่ไก่
นี่
นี่พี่กิน
เอามา
เนื้อเราไม่แข็ง
ยัง
เอาข้าวเลย
นี่มันซื้อหมูปิ้งกินแล้ว
หอมเจียวนี่แซ่บบ่ดิว
ใช่ครับ
นี่ครับเมนูง่ายๆนะครับผู้ใดก็ เมนูนี้ผมจำได้ว่า สมัยข้าวหมดอ่ะ เดี๋ยวข้าวมาให้จ่าเต้หน่อย
ไม่เป็นไร
อยู่โรงครัว มีไหมข้าวอยู่โรงครัว
เมีย เกี่ยวเลย
เมนูนี้ผมจำได้ว่า
หวานเนี่ย
แล้วสมัยน้อยๆอ่ะ จ่าตอนจ่าเป็นเด็กเนี่ยทำวิชากพอเนี่ย ทำไข่ลูกเขยเนี่ยนะ เท่าเติบด้วยนี่ นี่ส่วนมากนี่บางคนถามว่านี่ซ้ำรุ่นลูกเหรอครับนี่ซ้ำพ่อกับลูกเหรอ ไอ้ดิวเกิดพ.ศ.ไหน
46ครับ
46เนี่ย
45
45เนี่ย 47
ครับจ้า
ใส่ให้จับไป บนดิว
ช้อน
46ครับ
นั่งมา
เนี่ย
46ครับ
46อิสลิก47ครับปี47ปี46นี่ผมเป็นนักเรียนจ่าเหรออายุผมอายุ18 19แล้วครับเด็กน้อยมันยังเป็นวุ่นอยู่ นี่ช้อน นี่ก่อนเลย
เดี๋ยวโอมมาช้อนใหม่นะ
เอา นั่งนี่นั่งนี่นั่งไหน
เลยนั่งนี้นะ
เข้ามานี่ ฮะ นั่งนี่
รู้เรื่อง ไข่กรอบ
ไข่กรอบ อ๋อคนปรักษากูอยู่ไหนมาตักให้มันหน่อย ไม่ได้กิน นี่ครับเมนูยังไง พรุ่งนี้กินอะไรดีพรุ่งนี้เรา
ให้จ่าอม
ไอ้วางผัดกะเพรากับอันนี้อะไรกินอะไร ผัดกะเพรากับ ส้มตำ
ข้าวพอครับ
เพราก่อนนะ เพราเครื่องในไก่นะ เดี๋ยวจะเผาเนื้อ
เนื้อครับ
ฮะ
เนื้อ
เนื้อ ภาษาเขากินเนื้อนะพวกเนี้ย
ไม่กินครับ
ทำกะเพราสองใจไหม ฮะลองดูไหม
ลองครับ
กินได้ไหมมาทำวางคนละครึ่งถาดกินได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวทำกะเพราสองใจเลย เป็นไงจ๊ะเป้ใช้ได้ปะ
อร่อย
นะครับกินง่ายๆเลยครับบรรยากาศ เมนูกับออกตัวก่อนนะครับเราไม่ใช่เชฟนะครับก็จะกินตาม ที่เราอยากกินแล้วก็ เรียนรู้กันไป น้องบางคนก็ได้ความรู้ จากตรงนี้ไปทำกับข้าวให้พ่อให้แม่กินคนเดียวก็ ไปทำมาแล้วครับจะไปทำไก่ใต้น้ำสรุปแล้วไปซื้อหมูกระทะมากิน <laughs> โอเคครับขอให้กินข้าวกันครับ